ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 บอกว่ามีนักเรียนทั้งหมด 20 คน ค่าเฉลี่ยเป็น 60 ส่วนเบี่ยงเบนเท่ากับ 10 n รู้อะไรถามรู้อะไรใส่ไป อ่ะ x bar 60 x bar กับ mu คือตัวเดียวกันนะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบน s เท่ากับ 10 แล้วก็บอกว่า ผลบวกของเด็ก 19 คนเท่ากับ 2.5 ให้หาคะแนนคนที่ 20 x 20 ก็คือคะแนนคนที่ 20 นะคะ ซิกมาทำเหมือนเดิม ซิกมาในที่นี้ก็คือผลบวกของ z 19 คนเท่ากับ 2.5 นั่นแปลว่า z 1บวก z 2บวก z 3บวกไปเรื่อยๆ จนถึง z 19แล้วก็ z 20มีค่าเท่ากับ โอ้ยครูเขียนผิด เอาใหม่ z 0 z 0เลยล่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ จากสมบัติ z นะคะ ซิกมา z เท่ากับ0ซิกมา z ทุกตัวเท่ากับ0แล้วซิกมา z 19 คน อันนี้คือซิกมา z ตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนที่ 19 มีค่าเท่ากับ 2.5 หนูดูก่อนเนอะแล้วหนูค่อยจด เอาแค่นี้ก่อนงงปะ ถ้าเอา z ทุกตัวของเด็กทั้ง 20 คนมาบวกกัน หนูจะได้ค่าเท่ากับ 0 ตามทฤษฎีของมัน เป็นสมบัติของ z นะคะอะสมบัติของ z ก็คือซิกมา z เท่ากับ 0 แต่พอเราหาผลบวกของ z ทั้ง 19 คนปรากฏว่าได้ 2.5 เพราะฉะนั้นซิกมา z ของเด็กทั้ง 19 คนได้ 2.5 นะ เพราะฉะนั้น z 20 มีค่าเท่ากับลบ 2.5 อ่ะเขาอยากรู้คะแนนค่ะ เราก็ได้แล้ว z 20เท่ากับ xi ก็คือ x 20ลบ x bar ก็คือ 60 หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนก็คือ 10 ค่า z เท่ากับลบ 2.5 เอา 10 ไปคูณทั้งสองข้าง ได้ ลบ25ต่อมาอยากได้ z อยากได้ x ตัวเดียวเอา60ไปบวกทั้งสองข้าง หนูก็ได้ข้อมูลคนที่20เนี่ย เท่ากับ35ตอบ นักเรียน ที่เหลือ สอบได้30คะแนน ทันไหมหนูเข้าใจปะเอาใหม่ปะเอาจบไปก่อนปะ จบไปก่อนนะคะ อะไรวะ คุณนักเรียน เสร็จหรือยัง นี่ไงเขาให้นั่งแยกกันอย่างนี้ไงแกเป็นหัวหน้าไม่ใช่หรอ อะไร อะไรเปลี่ยนทุกวันเลยเหรอ
ไอออนมันแปลกๆแต่มันไม่ชอบทำหน้าที่แบบ
เออ นี่ดูสิแค่นั่งก็ผิดแล้วเนี่ย ข้อต่อไปอ่ะจดอยู่